โครงการ KORAT 21 นะครับก็เป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างหอการค้าและก็ราชการหน่วยราชการและก็ภาคเอกชน เพื่อที่จะสนับสนุนการวิ่งมาราธอนระยะ 21 กิโลนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวของโคราชนะครับเพื่อที่จะมี นักวิ่งทั้งหมดเนี่ยของเรามีทั้งหมดทั้งนี้เนี่ย 2,500 คนนะครับ ก็เป็นการที่จะสนับสนุนทั้งการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมต่างๆก็จะมีผู้คนจาก ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนะครับที่จะเข้ามาใช้บริการ ที่พักร้านอาหารต่างๆตลอดระยะเวลา2วัน 1 คืนที่เข้ามานี้นะครับก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างหอการค้าหน่วยราชการได้แก่ทางกกท.นะครับแล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดนครราชสีมานะครับที่สำคัญเนี่ยของเราได้ร่วมกับ ทางภาคเอกชนด้วยนะครับรวมถึงชาวบ้านที่อยู่ตลอดเส้นทางที่นักวิ่งวิ่งผ่านก็จะมีความร่วมมือกันทางหอการค้าจะเข้าไปคุยทำความเข้าใจนะครับว่าการวิ่งเราไม่ได้เข้ามารบกวนการเดินทางของพี่น้องประชาชนบริเวณนั้นแต่การเป็นการที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ส่งเสริม การจับจ่ายใช้สอยบริเวณนั้นด้วยนะครับก็จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจร่วมมือร่วมใจในการสนับสนุนในการวิ่งในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วหอการค้าเราเนี่ยได้เป็นคนริเริ่มในโครงการ KORAT 21 ในครั้งนี้นะครับร่วมกับทางผู้จัด งานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานแรกนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีการจัดเช่นนี้ในครั้งต่อๆไปครับสำหรับงาน KORAT 21 ในครั้งนี้นะครับการวิ่งที่อิ่มเอมใจก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า งานนี้เนี่ยเป็นการวิ่งที่มีแต่ความสนุกสนานนะครับเราไม่ได้จัดการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศเพื่อการวิ่งเร็วอะไรนะครับแต่ทำให้พี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยได้หันออกมาออกกำลังกายกันซึ่งปรากฏว่าในช่วงที่เราจัดเนี่ยเป็นปี 2523 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงโควิดเนี่ยแต่ก็ได้รับการตอบรับที่ถือว่าดีพอสมควรนะครับทำให้มีคนเข้ามาร่วมงานทะลุตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้นะครับจำนวน 2,500 คนนะครับซึ่งคาดว่าถ้าปีหน้าเราจัดอีกเนี่ยก็จะมีนักวิ่งที่เข้ามา ร่วมงานมากขึ้นครับ